โก้ดัสกรก็ไม่มีการแตกไม่มีการหักก็มีการแค่อักเสบแล้วก็กลับมาซ้อมกับร่วมทีมเรียบร้อยครับ
ทางฝั่งทีมเกษตรศาสตร์ก่อนนะครับมีข่าวว่านักเตะบางส่วนติดโทษแบนด้วยจะทำให้ต้องปรับพับปรับแผนอะไรก่อนเจอทางศรีสะเกษบ้างไหมครับ
ก็จริงๆก็มีตัวผู้เล่นมากพอที่จะสลับสับเปลี่ยนกันอยู่แล้วครับเพราะว่า น้องหลายๆคนก็สามารถเล่นได้ได้สองตำแหน่ง ก็ไม่ถึงกับเป็นปัญหามากมายนะนะครับแต่ว่าที่บอกครับ เวลาที่เราพลาดท่า เกมถัดมาเรามักจะจะทำได้ดีขึ้นนะครับก็หวังว่ามันจะ มีแรงกระตุ้นแบบนั้นกลับกลับมาในเกมนี้เฉพาะที่เราได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ประเมินศรีสะเกษว่าเขาเป็นทีมที่หนีตกชั้นนะครับเราก็ประเมินว่าเขายังเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นทีมใหญ่ คุณภาพตัวผู้เล่นก็ดีประสบการณ์ก็ดีนะแต่อย่างที่บอกครับเล่นในบ้านเราก็ไม่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆอยู่แล้วครับฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะรับมือได้ครับ
ที่เราจะไปเยือนเกษตรศาสตร์นะครับ เราคงไม่ได้ปรับเปลี่ยน นักเล่นผู้ นักเตะนะฮะ แล้วก็มีคาตาโนะที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ก็น่าจะกลับมาได้ในแมตช์นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เหลือแค่เช็คความพร้อม อีกนิดเดียวนะครับ ก็นอกนั้นก็น่าจะ full team ฮะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ในแมตช์ที่จะถึงนี้นะครับเราได้รับ เราจะต้อนรับ พี่น้องเราจากภาคอีสานด้วยกันก็คืออุดรธานีซึ่งถือว่าเป็น ถ้าถ้าพูดก็ถือว่าเป็น ทีมที่ อยู่ในทีสองก่อนเราและเราก็เป็นน้องใหม่ในทีสองด้วยนะครับเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ในการทำศึกดาร์บี้แมตช์ของภาคอีสานครับก็ความพร้อมของสนามของตัวผู้เล่นแล้วก็ของ ทางจังหวัดขอนแก่นเองนะครับเรากับอุดรธานีก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วฉะนั้นเชื่อมั่นว่า เกมใน แมตช์ที่จะถึงนี้สนุกแน่นอนครับผม
หลังจากที่น้องๆกลับมาซ้อมตอนนี้ก็ซ้อมกันหนักมากเลยนะครับก็ความพร้อมสำหรับทีมตอนนี้ก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โค้ชสามารถเลือกใช้ได้ทุกคนยกเว้นเจ้าเปาโลที่ติดโทษแบนอยู่ครับผม
เดี๋ยวมาถามต่อในเรื่องของสภาพทีมบ้างทางฝั่งทีมเยอะครับมีใครบาดเจ็บติดโทษแบนไหมพร้อมลงสนามไงบ้างครับ
ก็ถ้าไล่เรียงต่อเนื่องมานะครับตั้งแต่เรา มีการ restart กลับมานักเตะที่เป็นตัวความหวังของเราก็ยังลงไม่ได้เลยนะครับอย่างเจ้าบีธนากรแดงทองล่าสุดก็ยังต้องพักต่อไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นในเกมรุกคนสำคัญที่ยังลงไม่ได้นอกจากนั้นแล้วผู้เล่นตัวต่างชาติของเราสองจากสี่คนก็มีปัญหาการบาดเจ็บนัดที่แล้ววิกเตอร์ลงได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็อย่างที่เรียนไปครับพยายามเร่งในเรื่องของความฟิตให้เขากลับมาให้พร้อมที่สุดในเกมนี้อาโยกองกลางก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สภาพร่างกายยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นปัญหาครับกับกับโครงหลักของเราที่ผู้เล่นต่างชาติสองจากสี่คนเนี่ย สภาพร่างกายก็ต้องลุ้นว่าในสุดสัปดาห์นี้จะจะพร้อมขนาดไหนส่วนคนไทยคนอื่นก็น่าจะโอเคครับพวกตัวหลักๆพวกอดิศักดิ์กานูชาคริตบัวทองวันนี้ก็ก็พร้อมที่จะเล่นได้ครับ
ตอนนี้ครับผู้เล่นของเราค่อนข้างจะมีความมั่นใจแล้วก็มีการผสมผสานระหว่างผู้เล่นที่มีประสบการณ์กับผู้เล่นดาวรุ่งก็ช่วงที่เบรกไปก็เชื่อความสัมพันธ์ในทีมก็น่าจะลงตัวมากขึ้นเพราะเราได้มีการอุ่นเครื่องกับทีมการท่าเรือแล้วก็มีการอีกหนึ่งนัดกับทีมเกษตรศาสตร์ก็ให้ผู้เล่นหลายๆคนที่ไม่มีเกมได้ลงเล่นก็เชื่อว่าพร้อมสำหรับสุดสัปดาห์นี้ครับ
ถามทางฝั่งเจ้าบ้านต่อนะครับ หลายคนติดตามโซเชียลมีเดียของทัศกรของเราครับคิดว่าเขามีการโพสต์เรื่องบาดเจ็บด้วยเขากลับมาพร้อมช่วยทีมไหมหรือว่าไงบ้างฮะ
ก็กลับมาซ้อมเรียบร้อยแล้วครับกับโก้ดัสกรก็ไม่มีการแตกไม่มีการหักก็มีการแค่อักเสบแล้วก็กลับมาซ้อมกับร่วมทีมเรียบร้อยครับ